ไปสร้างบ้านกันด้วยงบห้าแสนห้าแสนห้าแสน สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่เฟนกับช่อง THE FA_REN และนี่เป็น อี พี แรกของช่องเรานะคะ ซึ่งมีชื่อตอนว่าวัยรุ่นสร้างบ้าน ก็ อี พี นี้เราจะพาไปรีวิวที่กัน แล้วเราจะไปสร้างบ้านกันด้วยงบ ห้าแสน บาท ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งที่ของเราห่างจากมหาลัยไม่ถึง หนึ่งกิโลเลย เดี๋ยวเราจะพาขับรถไปดูกัน ไปเจอกันที่ที่เลยนะคะ บ๊ายบาย เอาล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ของเราแล้วค่ะ นี่คือที่ของเรานะคะ ที่ของเรามีขนาดประมาณ ห้าสิบ ตารางวา เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งครึ่งกันนะคะ เพราะว่าอีกฝั่งไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิวแล้วบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลย เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ด้านขวาของเราจะเป็นวิวภูเขา ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นวิวคาเฟ่นะคะ แล้วนี่คือแบบบ้านที่เราอยากได้นะคะ ส่วนนี้คือแปลนบ้านด้านในนะคะ เราจะสร้างเป็นสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก แล้วก็หนึ่งห้องครัว ซึ่งเราจะเน้นไปที่ห้องรับแขกนะทุกคน เพราะว่าจะทำให้บ้านรู้สึกกว้างขึ้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนอะ ก็เป็น อี พี แรกของเรา เพราะว่าบ้านก็ยังไม่ได้สร้าง ถ้าใครอยากรู้บ้านจะเป็นยังไง อัปเดตไปถึงไหน งบเท่าไหร่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเป็น อี พี ให้ทุกคนได้ดู เราจะลงคลิปทุกวันศุกร์สองทุ่มตรง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดู ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย